สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะ มื้อนี้อูซางบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านเวียงแก้วค่ะ ตำบลหนองกรุงใหญ่ อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เปิดทางเล่นตัวนี้
ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อเดี่ยวดัมมือค่ะ คันนี้จะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบยาวที่สามเมตร สูงที่เมตรหนึ่งค่ะ ของอูซางบอยก็จะมีแถมบันไดให้ลูกค้าแล้วก็มีหมวกด้านบนสามารถนั่งได้แล้วก็แถมกล่องเครื่องมือแถมเสื่อคันนี้จะพิเศษนิดนึงค่ะคันนี้จะเป็นยางบรรทุกค่ะ เป็นกระทะไม้ปลายแดงค่ะ แต่ว่าช่างเพิ่นจะพ่นกันสนิมให้ค่ะ เป็นยางบรรทุกที่มียางในนำแล้วก็สามารถบรรทุกได้ดีกว่ายางธรรมดาค่ะแล้วก็
เดี๋ยว เอาประแจมาก่อน เอาประแจนะครับ
จะใช้ได้ประมาณสามตันห้าถึงสี่ตันค่ะเพราะว่ายางมันสามารถรับได้
ประแจเลื่อน เบอร์ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ แจเลื่อน
เอฟ ซี คนใดสนใจติดต่อช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง
แมนครับ
สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง ค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นด้านนอกสีส้มด้านในเป็นกระบะเขียวค่ะ ของอูช่างบอยจะเปิดได้ค่ะแล้วก็เปิดค้างได้แล้วก็เล่าบนถอดได้เล่าบนก็จะมีน็อตยึดไว้ให้พร้อมค่ะ ข้อลากจะเป็นแนวตรงแล้วก็จะซับข้อ ไอกันฉีกให้ทุกจุดค่ะแล้วก็เวลาลูกค้าเอาไว้ใส่กับรถไถเวลาเลี้ยวหักศอกล้อล้อจะบ่ขัดตรงข้อค่ะเลี้ยวได้สบาย
ห้องสีมันไว้นะห้องสีมันไว้
คันนี้จะเป็นเพลาของ Big M ค่ะ เป็นเพลานิสสันของอูซางบอยจะรับประกันซัสซี่แล้วก็รับประกันเพลาถ้ามีปัญหาช่วงแรกๆสามารถแจ้งช่างบอยได้ค่ะ เดี๋ยวเคลมให้ฟรีค่ะ
เยอะครับ มาทุกวันมาครับ อยู่จองทุกวัน ไปแข็งเราก็เจอ ยังไงอ่ะ อืมเดี๋ยวเหลือ คอยค้ำไว้นี่นะ
แต่อย่าลืมเอาไม้ห้องด้วยค่ะ
เวลาใช้งานจริงเอาไม้รองตรงนี้ด้วยครับครับ
มันมันจังบ่งับลงค่ะ เวลาเฮาแบบเอาดำมันลงมันบ่ค่ะแล้วก็แล้วเฮาก็ ดำมันลงรอบเดียว มันมันจะบ่เบิดเด้ค่ะ เพราะว่ามันไฮดรอลิกกับบ่เบิดค่ะเฮาต้องเดินหน้าล่ะช่วงที่เฮาเดินหน้าค่ะ กันมันงับลงเดี๋ยวเฮาหาขอนไม้ไปห้องไว้ข้างใน
ไว้เดี๋ยวรอคู่แล้วมึงมีเงินป่ะ
<laughs>
เอาทำนี่ก็ใส่ก็ล่องไป เดี๋ยวแล้วมันยังได้คู่เลยเดี๋ยวเพิ่งออกให้เราออกไง ขายต่อ
สั่งอีกสั่งว่ามีรถไถสองคันกับพ่วงต้องมีสองอัน อันหนึงพ่วงพลอคู่ใส่กับคันใหญ่
ไปหลอกคู่นี้ไม่สิออกให้ไงขันพวกไงสิว่า นี่น้องเกิดตักเดียวโอเค ออกง่ายบ่เจ้าว่าออกง่าย